กินขนม ดูดิ เฮ้ย ก็เฉยๆนะ ไม่ได้น่ากลัว น่ากินจะตาย กินแค่นี้ก็พอ ก็อร่อยดีนะ เฮ้ย เหมือนขนมมันหายไปชิ้นหนึ่งปะเนี่ย เฮ้ย 1 2 3เมื่อกี้เหมือนมันมีอยู่4อย่างนะ อะไรมันหายไปอย่างหนึ่งวะ เฮ้ย มาได้ไงอ่ะ คุณครับ ลืมขนม